แม่ได้แล้ว
ผลไม้บ่ลูก
จ้าผลไม้ค่ะ
โอ้ย
ต้องมีผลไม้ตัว
บักสีดาหรือว่าบักฝรั่ง
จ้า แม่ได้
อันนี้มันจะซอยย่อยได้ดีเนาะ
ฮะอันใด โอ้ยก็ยังว่าต้องกินผลไม้ตกท้ายตัวแม่
อ๋อติ
จ้า
ก็ต้องมีอยู่
ดีเนาะลูก
จ้า
แล้วเนาะผลไม้
รู้จัก
โอ้ยแหล่ฟ้าวมาว่าสันแม่เอ้ยย่านบ่ทัน
รู้จักเนาะ ฝนตกนำทางบ่
อันนั้นเรื่องอันสิตกก็บ่ตกมื้อนี้มันเป็นครึมๆมันก็
โอ้ มันก็สิส่ำกันกับอยู่บ้านเฮานี่ล่ะเนาะซั่นเนาะ
ที่ อาจจะว่ามือแต่ว่ามื้อวานก่อนอันฮ้อนฮ้อนแหน่จักหน่อยแต่ที่นี่ฝนรินมาจักหน่อยซั่นเด้แม่
จ้า จ้า
ฝนรินมาจักหน่อย
แล้วหนูมาจากอันโมงจากยามแล้วนี่คือมาฮอดนี่แต่เช้า
อันหนูออกประมาณตี 5มาแต่อันร้อยเอ็ดในตี 5มาแต่ตี 5มาฮอดบาง8 โมง8 โมงครึ่ง เรื่องยานอันนั้นอัน ตำรวจเจ้าของกัน
ฝนก็ย้านตำรวจก็ย้านติ
แมนย่านว่าย่านมาบ่ฮอดใจเขาเจ้าตั้งด่าน
จ้า
แต่ว่า
โอ้
อัน
เช้า
สะพ่อออกมาตั้งแต่เช้า
จ้า ตี 5นี่ถือว่าตี
จ้า
5มาออกมาฮอด8 โมงครึ่งปกติแล่นรถนี่80นี่แม่ แล่นเร็วรถ80นี่ว่ามือแต่ว่ามื้อเช้านี่รถมันบ่สมประกอบเลยแล่นรถ60
ดีแล้ว save เจ้าของ save เจ้าของนำ
แม่นบรรยากาศเมืองไทยก็จะเป็นจังใดเป็นแนวนี้
จ้า แต่ว่าในหมวกกันน็อกนั่นอย่าลืมหมวกกันน็อกนั่นต้องใส่ตลอด
โอ้ยหมวกกันน็อกนั่นบ่ได้ลืมเลยเพราะว่าเห็นว่าตีแล้วหมวกกันน็อกไว้เฮียน
จ้า จ้า
การใส่มานี่อันใส่มานี่บ่แม่นหยังดีเอ้าหมวกกันน็อกแหล่ได้เอามานำบ่เนาะบัดนี้
เนี่ย
อุ้ย ใส่มาอยู่
เอ้า
ใส่มาอยู่
ใส่มาอยู่แต่ว่าจะเอาไว้ไสติ
แม่นลงมองไว้อันยืมเขาเจ้ามาอันได้ยินรอบแรกรอบผ่านมาเนาะแม่แล้วว่าเป็นหยังแหละก็บ่ใส่หมวกเต็มใบคือใส่หมวกเครื่องใบมันอันตราย
แม่น มันอันตรายช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน
ก็ของก็เลย คืออันก็เลยย่องๆไปเฮียนข้างๆบ้านเห็นหมวกเต็มใบก็ยืมกันเด้อว่าซั่นเดี๋ยวแม่ก็สิจมให้ข่อย
แม่นตัวเนาะขับรถมา
จ้า
จักร้อยโล
โอ้ย บ่แม่นเกือบ200พุ่นติ
พู้นน่ะโอ้ยซั่วสิฮอดเนาะ
เกือบ 200เอาเติมน้ำมันนั่นเงิน300นั่น แอบแมบแมบมา เงิน300นั่นลางเที่ยก็ได้จกใส่เอาเติมน้ำมันมาเนี่ยเติมน้ำมันนี่สองเที่ยวสองเที่ยวเครื่อง
แต่ว่าก็เก่ง
ก็ค่อยมาฮอดแม่
จากบ้านมาฮอด
แม่จากบ้านมานี่เติมเที่ยวละ100กว่า100กว่าเอา 300นี่300กว่า320กันคันน้ำมันบกนี่คันน้ำมันบ่บกนี่อยู่ประมาณ280ถึง300คันมันบ่บกหลายก็คันมันบกหลายนี่อยู่หลักนี่เลยตามขึ้น
จ้า จ้า
คันมันบกหลาย
ขนาดมอเตอร์ไซค์แสดงมันก็ไกลไกลอยู่ได้เนอะ
โอ้ย100กว่าโลเกือบ200โลเนาะมันบ่แม่นใกล้ๆเดะ
ไกล ไกลให้ไกลขาดแล่นออกมาทางอัน
จ้า
บ้านบ่อเชียงยืนจะแล้วก็ตีย่างตลาดเชียงยืนแล้วก็ตีมาหาเฮานี่ล่ะ
จ้าตั้งแต่เรานั่งรถใหญ่ก็ยังปวดดากปวดก้นอยู่เนาะย้อนเทิงขับเทิงโอ้ย
แม่นแม่น
อืม
เก่งคักเก่ง
อันนี้ว่าแหลนอยู่เวิ้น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 อยู่ผม
แต่ว่าอันแม่ก็เป็น
กันดีได้ใส่หมวกกันน็อก
จ้านั่นล่ะ
ไม่แน่ผมปิวแปะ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 มันก็
แต่ว่าแม่เป็นห่วงนั่นล่ะว่ามันกลับรถทางไกลปานนั้นแหละใส่หมวกเก็บไปถ้ามันถนนลื่นถนนหยังแนวฝนช่วงนั้นมันเป็นหน้าฝนเนาะมันสิตกยามใดมันก็ตกก็เด้มันบ่ได้อันนี้เด้
จ้า แม่ได้หยังกิน
โอ้ยนึ่งปลาลูกมื้อนี้นึ่งปลาตำแจ่ว
โอ้ ย
ตำแจ่วเป็นตาแซ่บคัก
ข้าวเหนียวจ้ำ
จ้า
เออก็เป็นแต่
กิน
แล้วก็ข้าวเหนียวแม่ก็นึ่งข้าวเหนียวอันไรเบอร์รี่บัดนี้มันไรเบอร์รี่
แซ่บ อีหยัง ข้าวเหนียวไรเบอรี่
จ้าข้าวเหนียวไรเบอร์รี่
โอ้ นี่บอกเขาเจ้าว่าสาตาเนี่ยทุกมนอิสระนี่ข้าวเหนียวอันนี้จ้ะ
จ้า นี่ล่ะจ้า
กินไปคุยกันไปเนาะ
จ้าจ้า
เนาะคุยกันไปเสวนากันไป
อืม
ข้าวเช้านำกันเด้อ
ได้ป่ามาแต่ใส่ละแม่
ปลาตลาดจ้า
โอ้
อืมแล้วก็เฮ็ดจั่งซี้
อืม แต่แม่นได้มาจากคลองก็สิว่าป่าคลองอยู่เนาะ
ก็สิจั่งซั้นตั่วปลาหาเองก็สิว่าบ่พี่น้องก็สิบ่เชื่อเนาะปลาหาเองเอ้ยเบิ่งสภาพสิไปหาปลาหาเองแม่น
อ้าโต
เอาจ้ำแจ่วลองเบิ่งมันแซ่บบ่นี่ว่าเจ้าของสิเฮ็ดเองก็สิแซ่บเองล่ะเนาะว่าบ่แซ่บก็สิ
โอ้ ฝีมือไผฝีมือแม่บ่คะนี่
นี่แม่ค่ะ
แต่พี่เขาจับเอา
บ่
แม่
ผักมันผักแค่พอ ผักแค่ ใส่นำ
สมานั่นคือพอเพลงผักอีแค่แท้เนาะ
อืม
นี่ล่ะกินอาหารแบบบ้านๆเฮาสิแม่แม่มันแซ่บ
จ้ะ แม่นแล้วก็มีผักลวกมีผักอันหนึ่งจั่งซี้เนาะ
อืม
กินแล้วมันก็มีแรงตัวเนาะกินผักกะแจ่วอะนะมีแรง
จ้า เจ้าบักกล้วยงูแซ่บแซ่บแซ่บนี่แม่
เอาเปิ้นบ่ค่อยรู้บ่ลูก
ย่านี่บักกล้วยงู
แม่ก็เอิ้นแต่บักบวบแหล้วบ่รู้จักเนาะ
แต่อันนี้นะบ่คัน
นี่บักกล้วยงู
บ่คันเฮาเอิ้นตรงๆนี่มันชื่อผักอิหยังล่ะนี่คันเฮาเอิ้นแบบเต็มๆแล้วเอิ้นให้ถูกเลยนะมันชื่อผักอิหยัง
กับบักกล้วยงูแหละแม่
เอาติเอา
โอ้ยเนาะ
ก็นี่ดิ
มันก็สิบ่อยากอายอยากเว้าบ่
เออ
ค่อยรู้หั่นบ่จ้ายาม
แม่เอิ้นว่าหยังซั่น
บ่ทางมาบ่พี่น้องเด้อค่ะนึ่งใส่ดอกแคนึ่งปลา
เออจ้ามาเด้อค่ะกินข้าวนำกันเด้อค่ะ
อืม นึ่งใส่บักค่อยงู
มื้อนี้นึ่งปลากินกับอันนั้นลวกอันบักกล้วยงูค่ะ นี่ค่ะบักกล้วยงูเป็นจังซี่
แต่แม่สิเอิ้นบักบวบนะบวบ
อืม
แม่สิเอิ้น
บวบลายบ่
บวกลายแม่
อื
สิเอิ้นบวบ
ม จากละบ้านแหละเอิ้นว่าบักกล้วยงู
<laughs>
อืม โอ้ยแซ่บหายแซ่บค่ะ
เข้าใจ
อ้าว
นั่นแหละอาหารเช้าเฮา กินจั่งซี้แหล้วเนาะอีสานบ้านเฮาก็กินง่ายๆเนาะ
แม่นกินง่ายๆค่ะ
อีหลี
อืม
ใส่มือกินแล้วมันแซ่บเนาะ
อืม
มันบ่ตำบักหุ่งคือกันเนาะ
ข้าวเหนียวกินมื้อแล้วมันยังแซ่บ เป็นการกินข้าวนี่เนาะบ้านเฮาเนาะมีข้าวเหนียว มีแจ่วมีผัก
อ่ะ
ก็กินได้แล้วเนาะลูกเนาะ
แม่น
อืม
บ้านเราบ่ต้องอิหยังมากมาย
บ่ต้องมากมาย
เพิ่นปลาแดก บ้านเราคันแม่นเมืองฝรั่งก็สิแม่นซูชิอิหยังเกาะ
เขาก็
วาซาบิบ่
อาหารเขาน่ะนะ
เฮาน้ำพริกเผาก็สิเป็น บักซอสบักเขือเทศ
อืม
น้ำพริกอะ
แม่นแม่นของเขาเนาะเป็นจั่งซั้นบ่แม่นบ่หรือว่าจั่งใด
อืม บรรยากาศทางคุณเป็นจั่งใดคุณแม่คุณเคยสัมผัสไหม
อันมันก็แล้วแต่ฤดู ฤดูตอนนี้มันสิเข้าฤดูร้อน
ร้อนของเขามันร้อนกับเมืองไทยบ่แม่
ร้อนของเขาแดดมันออกอยู่แต่มันก็บ่ค่อยร้อนน่ะนะลูกแดดออกอยู่แต่บ่ร้อน
อืม แต่เขาก็ว่าเขาร้อน
เขาก็ว่าเขาก็มักแหละนะขอให้แดดออกเนาะเขาก็ดีใจแล้วอะนะ เขามักแดดเนาะ
บ่ ก็จะว่ามักแดดใช่ไหม
เขามักแดดเห็นว่าเขามาเที่ยวบ้านเฮา มาอาบแดดอาบหยัง
อืม
ของเฮาหรือยานแดด ของเขาน่ะมักแดด
เรื่องเนาะบ่ย้านแดดบ่ใช่ละไหม้เบิดละไหม้
อืม
แขกบ่ได้รับเชิญก็มายามโลดแหล้วฝ้าค่ะลอยองลงลงมาโลด
อืม
<laughs> ก็ตากแดดแหน่ อันน้องที่จากว่าผู้เขาเจ้าทำงานแต่อยู่ในแดดนำบ่มันชินเนาะสภาพร่างกายเขาเจ้าชินกับแดดแม่นบ่มันก็สิบ่เท่าใดจั่งซี้นะ
อุ๊ยแซ่บอยู่เด้อค่ะแซ่บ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 
แซ่บ แจ่ว แซ่บ จ้ำแต่แจ่วก็นัวแหละเนาะ
แม่น
โอ้ยคั่ว
ไปถามในผงชูรสมันจะหัวคะนี่
เขาเจ้าคั่ว
เราเฮ็ดงานเอ้ยเราเฮ็ดงานเราเฮ็ดอันกับข้าวเราบ่ใส่ผงชูรสเด้
เนี่ย
แม่นแต่ว่าสูตรเราแซ่บ
มันแซ่บแล้ว
สูตรเราแซ่บ เราบ่ใส่ผงชูรส
เพราะว่า บ่กินปลาแดกก็กินปลาแดกสำเร็จแม่นบ่ลูกเพิ่นปรุงมาบ่ต้องใส่ล่ะแม่ว่าแม่นบ่เพิ่นปรุงสำเร็จแซ่บมาแล้วปุ๊บเราก็ใส่ตั้งแต่
อืม อืม
ปลาร้าสำเร็จเท่านั้นล่ะ
อืม
ก็พอแล้ว เพราะว่าทุกมื้อนี้ก็กินแต่ปลาร้าสำเร็จเนาะ
อืม
นอกเสียจากว่า เราไปนำทุ่งนำท่านำนาเราจั่งกินแบบว่า
จ้ะ
เฮ็ดเอาเองที่ว่าหมักนะ นำอัน เพราะว่าเราต้มเดะแม่นบ่อันนี้คือเรามันบ่ได้ต้มคือเราคั่วเครื่องแล้วแล้วเรามาตำแล้วเราก็จั่งใส่ ปลาร้าสำเร็จจั่งซี้
เพิ่นสิคั่วก่อนในลูกนี่อันแม่เห็นอัน
อืมว่าบ่พริกนี่
แม่เฮ็ดอัน ที่เขาเฮ็ดนะ เพิ่นสิคั่วก่อนอย่างแม่คันแม่เฮ็ดเองเนี่ยแม่สิบ่คั่วเพราะแม่บ่ค่อยรู้สูตรการเฮ็ดกับข้าวเนาะ
อืม
เราเฮ็ดสบายๆของเรา
ว่าเพิ่มความหอม
อืม
เพิ่มความหอม
เห็นอันเพิ่นเฮ็ดกับข้าวยามใดนี่เพิ่นสิอันเฮ็ด แบบสะอาดแบบตามแบบ สูตรเขาเฮ็ดคือเขาเฮ็ดขายนะเป๊ะๆๆไปเลยนะเขาบ่ได้ว่าสักแต่สิเฮ็ดกินเดะ
อืม
เราสิอัน อิหยังก็เอาเครื่องมาวางเอาเครื่องแบบล้างให้เรียบร้อยจัดให้เรียบร้อยแล้วจั่งเฮ็ดเทื่อเดียว เราสิเป็นจั่งซั้นเบิ่งเลาเฮ็ดกับข้าวแม่น
เตรียมเครื่อง เพิ่นเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมแม่นเราบ่ได้ว่าเฮ็ดแต่จับอันนั้นจับอันนี้แล้วก็สิเตรียมไว้หมดบนโต๊ะนั่น สไตล์เราเฮ็ดกับข้าวก็สิเฮ็ดจั่งซี้
ได้สูตรมาจากไหนคะ
คุณยาย
อืม
แต่กี้เนาะสมัยแต่กี้เนาะสมัยแต่แม่ แม่เนี่ยสิมาให้ลูกเฮ็ดกับข้าวเดะเพราะว่าลูกมันก็ต้องออกเรือนแม่นบ่สมัยแต่กี้มันบ่ทันสมัยคือสมัยซุมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
นะสิออกเรือนก็ต้องเอิ้นลูกมาเฮ็ดมาเบิ่งแม่เฮ็ด แต่ว่าหั้นเฮ็ดบ่เป็นอย่างเดียวนั่นล่ะคือคั่วปลาน่ะแหม
อืม
เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดยามใดมีดบาดมือยามนั้นบ่เฮ็ดบ่เอาเลย
ว่าตา
แม่นคั่วปลาเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นซะเลยล่ะคั่วปลาบ่เอาเลย ตอนหนึ่งเนาะอั่นยายสอนตอนช่วง เพิ่นคั่วกบแหมเพิ่นผ่าท้องมันแหมแหละมันก็ลงมือปั๊บ
จ้า จ้า
<laughs> เคาะหัวมันมันก็โงจั่งซี้แม่นบ่
อืม
โอ๊ยยายหรือโตนมันอย่าเฮ็ดมันเถาะอย่าเฮ็ดมันเถาะจั่งซี้นะ อืมผ่าท้องมันก็นบมือนบมือว่าโอ๊ยเซาเซาบ่เฮ็ดแล้วคือคันอยากกินก็คือ
นกมือนกมือ
นบมือคืออย่าเฮ็ดข้อยเถาะอย่าเฮ็ดข้อยเถาะจั่งซี้นะแม่นบ่เนาะเอาสังเกตเบิ่งบ่เอาแหล่เคย
เคย
เฮ็ดกบบ่
กันเว้าเรื่องเฮ็ดกบ
อืม
แหละเคยแล้ว
จ้านั่นล่ะ
ได้จีอยู่กับแม่ใหญ่
อืม
แต่เด็กน้อย แม่ใหญ่สิไปอั่นไปวัด เจ้าเต่าเราสิไปวัดเด้ไปจังหันวัด มื้อนั้นเนี่ยพ่อใหญ่นี่ได้กบมา แล้วนี่เลยสิเฮ็ดอ้อมกบ
อืม
เราก็เลยใส่แหล่นี่ขากบ เมื่อไปที่นี่ ว่าจับมันหงายท้องขึ้นเนาะไปมีดหั่นอันท้องมัน
อืม
มันก็นกมือแผ่แว่สิเฮาก็
แม่น นั่นล่ะเรารู้ตัวมัน
เลี้ยงโตนมัน แม่ใหญ่ก็ว่าจึงเป่าน้ำวัด
อืม
มึงแล้วไปคั่วกบบ่ข่อยเลี้ยงโตนมัน
อืม
บ่กล้าขาดอกบ่ให้ขามันก็บ่ขาแม่ใหญ่ก็บ่เป็นคนบ่กล้าขาคือกันแล้วไปวัด
อืม
บัดนี้นี่ เราสูญหลายบัดนี้บ่จังไดก็บ่เก็บขา เราจับแต่ ด้ามปืนแม่
อืม
โม่หัวเอาให้บ่ตายจังยัง
<laughs> หรือโตนกบ
จะพัดมือนั่นมาบัดนี้ มันกบมันตัวบ่ายอยู่แปด ลบมันค่อยขาได้บัด ก็เลยขาตาตายเป็น
อืม ว่านี่มันแตกต่างกับแม่แม่บ่กินกบเฒ่าแต่พุ่นมาปุ๊บคือยายก็สิบ่เอากบเข้าเรือนเดะก็สิบ่กินกบคือจั่งมื้อนั้น เฮียเลาเอากบหมกกบมาให้แม่นบ่ทีนี้ว่าเอ้าพี่บ่กินกบอีหลีนี่บ่ก็บ่กินอีหลีพี่ก็เลยว่าเพราะว่าตั้งแต่นั้นล่ะนั่นคือประวัติที่ว่ามานั่นล่ะคือบ่กินเลย ยายก็สิบ่เอากบเข้าเรือนคือสรุปแล้วคือบ่กินกบหั้นนะ บ่ว่ากินกบเลยก็สิว่าอีสานคือบ่กินกบมันก็เป็นจั่งซี้เนาะมันก็บ่ได้ซุคนดอกแม่นบ่ นั่นล่ะมันก็บ่ได้กินตั้งแต่พู้น
โอ้
มา
แล้วอันเฮากินเขาจังซี่เขาคือพ่อพี่น้องเนาะพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งตาติดตามคลิปเฮาเนาะ
จ้าแม่น
แม่น
ว่าแต่ละเช้าแต่ละแลงเพิ่นได้กินหยังแซ่บๆบ่จังซี่ มื้อจั่งสิมีแต่แนวกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บคิดแท้แต่คิดอยาก
แต่ผู้ใดเพิ่นกินก็ออนซอนนำเพิ่นเด้เพิ่นออนซอนเพิ่นบ่ได้ว่าผู้
แม่น
อืม
ใดกินหยังก็แซ่บเบิดคือจั่งกินซอยจุกินหยังจั่งซี้เนาะออนซอน
อันเอาอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะอันนั้นอันแต่กี้เนาะเขาเจ้าอันนั้นอ่อมปลาอ่อมหยังเขาเจ้าก็ใส่ผัก
แม่น ผักขะแยงในทางบ้านแม่ใส่ผัก
แม่นผักกะแยงคิดพ้อคิดอยากอยู่เนาะ
ผักขมพร้อมเดะ
อืม
แม่น
ผักอิหยังก็สิมันเป็นอั่นใบมนๆนั่นแหมมันอันนั้นเขาเจ้าสิใส่นำเขาเจ้าเอิ้นผักหยัง
ผักแกงขม
นั่นล่ะนั่นล่ะเขาเจ้าใส่นำนั่นแต่กี้น่ะสมัยแต่กี้
อืม
เพราะว่าสมัยซุมื้อนี้แนวหนึ่งเราก็บ่ค่อยได้ออกไปนาแม่นบ่เราก็เลยบ่ค่อยรู้ว่ามันมีหรือบ่มีจั่งซี้นะแต่ว่าสมัยแต่กี้น่ะเฮ็ด
จ้ะ อืม
ยายเฮ็ดสู่กินอยู่เฮ็ดให้กินอยู่ แล้วก็พาไปเก็บพร้อมย้านไปเก็บผักแต่เบี้ยมาให้เพิ่นใส่หั้นนะก็พาไปเก็บ
ของแม่
ของแม่ทางสุรินทร์ ส่วนมากเขาบ่ค่อยเฮ็ดคือทางอีสานบ้านเราดอก
เขาเจ้าเฮ็ดแบบใดแม่
เขาสิเน้นเป็นผักขะแยงจั่งซี้นะเฮ็ดอิหยังกับผักขะแยง
อืมใส่ผักกะแยงเป็นหลัก
ใส่ผักขะแยงเป็นหลักคือเราแกงปูจั่งซี้ทางสุรินทร์เขาสิแกงปูใส่เผือกใส่มันจั่งซี้เนาะเคยกินบ่
ของเราบัดผักอีตู่เป็นหลักเนาะ
แกงเผือกแกงเผือกใส่ปูอะนะปูนา
ทางอีสานเรา
อืม
เขาก็สิใส่ผักขะแยงเอาเผือกเอามันแกงใส่จั่งซี้ทางสุรินทร์เขาสิกินไปจั่งซั้น
แกงเผือกแกงมันเราก็บ่เคยแกงเนาะเราก็มีแต่นึ่งกินธรรมดาเนาะ
แม่น
นำ
เป็นเผือกเป็นมันบ่ซั้นก็เฮ็ดหวาน
อืม
สิบ่ จะเอามาเฮ็ดกับข้าว
อืมทำให้มันก็เขากินแต่ผักพื้นบ้านเรานี่ล่ะ
เพราะว่าทาง ที่เขาก็เฮ็ดคือกันอันเอาปูมาเฮ็ดน่ะแต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดคือทางบ้านแม่นะ
อืม
บ้านแม่คันว่าแกงปูก็
อืม
ต้องมีผักขะแยงมีเผือกมีมันมีข้าวคั่วใส่จั่งซี้นะลูก
อืม
อืม อืมอยาก
แต่ว่า เราก็ใส่ข้าวคั่วคือกันเดะ
ว่ามันเป็นตาแซ่บใช่ไหมแต่ไม่อยากจิ้มแซ่บ
อ่อมบ้านเรา บ้านเราเอิ้นอ่อมปูเนาะ
เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดให้กิน
อืม
แต่ว่าต้องหนา หนาปูจ้ะ
อืมกับหน้าผักกะแยง
อืมนั่นแหละ
แต่ว่าผักกะแยงทุกมื้อนี่เขาเจ้าก็ปลูกเดะ
แม่น
แล้วเขาเจ้าปลูกขายเอาหั้นนะ
บ่
มันจะมีทุกยามเด้แม่เห็นอยู่ตลาดเขาเจ้าก็จะมัดขายทุกยามเลย เอามาขาย
แกงมันนี่ มันจะเป็นแกงส้มๆบ่แม่
เราอันเอาปูมาล้างก็ตำมันว่าอัน
อืมจำเอาแต่น้ำมัน
ตำเอาแต่น้ำมัน
อ๋อตอนนั้นก็แกงคือกันกับเราหั้นแหละ
บ่แม่นอ๋อบ่
แม่นบ้านเราบ่เอิ้นอ๋อเอิ้นอ่อมเนาะ
อืม
บ่แม่นอ๋ออ๋อ
เขาสิเฮ็ดคือกันแต่การ
เอาแต่น้ำมัน
แม้แต่การ
เอาแต่น้ำมันมาตั้งข้าง
แม่นมันก็สิแกงมันก็จะแกงกิน
แม่นบ่ สิบ่แม่นอัน สิบ่แม่นอ๋อบ้านเฮานี่บ่อ๋อปูบ่
แต่ว่าเราเอิ้นบ่คือกันเนาะ
เอิ้นบ่คือกันแม่น
แต่ละภาค
แต่ละหมู่บ้านแต่ละอัน แต่ละหม้องการอยู่การกิน มักไผมักมันเคยกินจั่งใดเราก็กินจั่งซั้นเนาะ แต่ว่ากินจั่งใดมันก็แซ่บคือกันเบิดนั่นล่ะว่าเพราะว่าเขาเฮ็ดของเขามันก็อีกรสชาติหนึ่งเราเฮ็ดของเราก็อีกรสชาติหนึ่งการปรุงก็ใส่เครื่องปรุงบ่คือกันดอกแล้วแต่ว่าเขาสิใส่แบบใดเนาะ ของเราก็ ทางบ้านทางสุรินทร์เขาใส่แกงผักขะแยง แกงปลาอบ อียด ก็แห้งใส่
แหล่ลืมเว้าสู่ฟัง แต่ว่าคันเฮามีโอกาส เฮาชวนกันไปหาเฮ็ดบุญอยู่นำวัดนำวา
เอาไปกิน
เฮาอยู่ในโรงพยาบาล เอาจั่งซี้ เฮาฟ้าวกินข้าวซะก่อน ย้านบ่ทันหลวงพ่อ
อ๋อ อันหลวงพ่อแล้วบัดเออ
เนาะ
ย้านบ่ทันหลวงพ่อ เฮากินข้าวซะก่อนเนาะ จ้ะ จั่งใดเฮาก็ชวนพี่ชวนน้องไปหาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเฮาเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะ ขอฝากช่องนะคะ ช่องยูทูบบ้านเสาวนี ชุนเจ แอดบ้านเสาวนี ไว้นำแหน่เด้อค่ะ เป็นช่องใหม่ใหญ่รุ่นเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะค่ะแม่
จ้า จ้า เป็นช่องใหม่แม่ก็ยังเว้าบ่ทันเก่งดอก ก็สิค่อยเป็นค่อยไปเนาะลูกเนาะ
แม่นค่ะ มื้อนี้เฮาสามคนนะคะ ย้านบ่ทันหลวงพ่อ สิพาขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ